ในโลกของ มนุษย์เราเนี่ยนะคะ เป็นโลกที่แบบมีมายาวนานหลายพันปีแล้วนะคะ เราเนี่ยก็เป็นคนธรรมดาโฮโมเซเปียนปกติอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกอย่างดำเนินไปปกติเราเนี่ยไม่เคยรู้เลยว่าเราเกิดมานะคะ จะมีใครสักคนหนึ่งในสังคมเราเนี่ยเขาจะมีแบบพลังพิเศษที่แตกต่างจากคนอื่น คือน้ำกำลังจะเล่าเรื่องของ มนุษย์คนหนึ่งธรรมดาที่ทำงานโคตรธรรมดาเลยอ่ะเขาคนเนี้ยเป็นไรเดอร์ส่งอาหารค่ะ
อืม
อืม เขาเนี่ย ส่งอาหารปกติปกติเลยนะ แต่สิ่งที่เราไม่รู้เกี่ยวกับคนคนเนี้ย คือโลกของไรเดอร์เนี่ย มันสามารถทะลุมิติได้
เฮ้ยเอาตายตายตาย
โดยโลกของการทะลุมิติของเขาเนี่ยนะคะ
อืม
คือ ทุกครั้งที่จะ ไปรับอาหารเนี่ย เราอาจจะคิดว่าเราแค่กดแอป แล้วก็ไปรับอาหารปกติ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เขาต้องไปเตะตู้ speaker ที่ drive thru ก่อน แล้วประตูมิติมันก็จะเปิด ทุกครั้งที่คนธรรมดาเนี่ยไปที่ drive thru นะ มันจะแค่แบบสั่งปกติ แต่ถ้ากลุ่มคนที่เขามีพลังพิเศษตรงเนี้ย เป็นแบบ ไรเดอร์เวทมนต์แบบเนี้ย
อืม
เออ เป็นแบบกองทัพเวทมนต์ไรเดอร์เขาจะทะลุมิติเข้าไปได้ แล้วโลกของการทำอาหารที่เขาส่งสั่งมาให้เราเนี่ยนะ ที่เขา cooking มาให้เราอ่ะ มันคือ Kitchen World
อืม
จริงๆแล้วเราคิดว่าเราสั่ง แมคโดนัลด์ สตาร์บัคเนี่ย เราสั่งกาแฟคิดว่ามันทำที่นั่น แต่จริงๆแล้วอะค่ะ ออเดอร์มันเยอะมาก เป็นพันๆล้านออเดอร์ต่อวัน เขาไม่มีทางทำทัน
อืม
แต่เขาใช้ แบบมันจะมีกลุ่มคนพิเศษที่เข้าไปตรง drive thru ปุ๊บอะจะ open world ไปที่ kitchen world ได้ อ่า เท่านั้นไม่พอนะคะ <laughs> แม้แต่การบูชายัญ <laughs> เราเนี่ย ก็ไม่ฆ่าสัตว์ฆ่าแมวให้มันเลอะมือเองแล้วค่ะ มันไม่ไฮยีน เราก็ออเดอร์มาจาก Kitchen World ค่ะ
ในโลกใบเนี้ย นานมาแล้วที่มี เป็น เรื่องราวของไรเดอร์ส่งอาหารเนี่ย มันมีตัวละครตัวหนึ่งชื่อ เปียก เปียกก็เป็นไรเดอร์ส่งอาหาร เหมือนคนอื่นทั่วๆไปนะครับแต่ว่าเปียกเนี่ย เป็นคนที่ขี้เกียจมาก อืมมีงานทำแหละมีงานแบบว่าเป็นไรเดอร์ส่งของนี่แหละแต่วันหนึงอ่ะเขาขอส่งแค่ สองกล่องก็พอละ เออ <laughs> เพราะว่าก็คือบ้านเขาก็ เอาง่ายๆว่าก็จนนะครับก็คือไม่ได้รวยไม่ได้อะไรแต่ว่าเปียกเนี่ยถือคำปฏิญาณว่าเขาจะต้องส่งงานแค่วันละสองออเดอร์เท่านั้นเพราะว่าเขาเคยไปส่งของให้กับคนที่แบบสั่งของเนี่ยแหละครับ เออแล้วแบบเหมือนวันนั้นอ่ะเขาทำเป็นพันๆออเดอร์เลยวันนั้นนะเขาขยันมากแต่แบบเขาไปเจอแบบคนหนึ่งที่เขาไปส่งให้ช้า แล้วก็คนนั้นก็บังเอิญว่า มีเวทมนต์เหมือนกันเขาก็เลยสาป ให้ให้เปียกเนี่ยต้องส่งแค่วันละสองครั้งห้ามขยันต้องเป็นคนขี้เกียจเท่านั้น เออถ้าเปียกส่งของมากกว่า สองออเดอร์เนี่ย นิ้วเขาจะค่อยๆหายไปทีละนิ้ว จริง เวลาที่เปียกเคยลองเวลาที่เปียกจะจะส่งเกินเนี่ยอยากจะแบบมีเงินไปให้แม่ที่บ้านเนี่ย เปียกก็จะแบบ รู้ทันทีว่าแบบ จะอึดอัดเหมือนร้อนเหมือนแบบหัวใจเขามันจะระเบิดตาเขาจะสว่างแบบมีแสงออกมาเลยครับ <laughs> อะไรประมาณนี้ก็ก็ก็เปียกก็ ก็ต้องทนทุกข์กับการหารายได้เข้าบ้านได้แค่วันละประมาณสิบห้าบาทยี่สิบบาทประมาณเนี้ยครับ แต่บางวันได้ทิปก็เป็นห้าสิบอะไรเงี้ย ยังก็ยังดีที่แม่กับพ่อเขาก็ยังทำงานอยู่อะไรเงี้ยครับ
จริงๆ เปียกเนี่ยเขาเป็นคนที่ขยันมากเลยนะแต่พอเขาเจอแบบคำสาปเวทมนต์ใช่ไหมคะตอนนี้เขานิ้วหายไปสองนิ้วแล้วตอนที่เขาอ่ะ ส่งออเดอร์มากกว่าสองอ่ะ เขา อยู่ที่ Kitchen World เนี่ยนะ เขาอ่ะมีเพื่อนสนิทเป็นไส้กรอก คุณป้าคนนั้นเนี่ยแบบ ไม่ได้หน้าตาอะไรดูเหมือนเป็นไส้กรอกนะคะแต่คุณป้าเป็นไส้กรอกจริงๆอืมแต่คุณป้าไส้กรอกเนี่ยก็จะชอบแบบว่าใส่วิกไงเพราะว่าผมมันล้าน <laughs> อ่าก็ใส่วิกอะไรอย่างเงี้ยสวยๆตามสไตล์คุณป้านะ ถึงแม้คุณป้าจะดูแบบไฮโซโอหลั่นล้าสวยๆนะแต่คุณป้าเนี่ยขยันมากคอยแบบดูแลหลายๆอย่างที่ Kitchen World เขาเขาสงสารเปียกอะเนาะเขาก็เลยแบบว่า เอาปูอัดนะมาใส่เป็นนิ้วให้เปียก เปียกก็เลยแบบ รู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณป้าไส้กรอกแล้วเปียกก็บอกว่าเขาเนี่ยอยากจะลบล้างคำสาปไปเพราะว่าที่บ้านเนี่ยไม่มีตังค์ ถ้าคำสาปเนี้ยยังอยู่ต่อไปอ่ะเปียกอ่ะจะเป็นไรเดอร์ที่ดีเหมือนคนอื่นในอาณาจักรนี้ได้ยังไง ทุกคนส่งกันเป็นวันละล้านล้านออเดอร์เขาเคยทำได้แค่พันอ่ะแต่เขาอยากทำได้มากกว่านี้ แต่เขาโดนคำสาปไง คุณป้าไส้กรอก ก็เลยบอกว่าไอ้เปียก เอ็งน่ะมันไม่ใช่คนแรกหรอกนะที่ไปเจอกับไอ้แม่มดเวรนี้ ไอ้เปียก เดี๋ยวฉันจะพาแกไปหาคนที่มีประสบการณ์นี้เอง แล้วเปียก ก็ได้เดินทางไปที่พระราชวังแซนด์วิช เพื่อไปเข้าพบกษัตริย์ กษัตริย์หน้าตาแบบ หันมาเนี่ยอ้วนๆเขามีหนวดเฟิ้มเลยหันมาเนี่ยหน้าตาแบบเหมือนหัวหอมอ่ะ เขาชื่อว่า Onion the King กษัตริย์หัวหอมเนี่ย ก็เลยบอกเปียกว่าเจ้าเนี่ย ไปทำอีท่าไหนมาล่ะ ที่มาเจอ แม่มดนี้ดูสินิ้วหายไปต้องเอาปูอัดมาใส่แทน มันคงจะจับอะไรไม่ได้เลยสินะ ข้าเนี่ยรู้สึกถึงความลำบากของเจ้า ระหว่างที่คุยกันไปเนี่ย เขาก็เล่าให้ฟังอะเนาะว่าเขาว่าไม่รู้เลยว่าเขาว่าผิดอะไรแค่ไปเจอแม่มดตัวเนี้ยมันก็ทำให้เขาทำงานไม่ได้เป็นไรเดอร์ที่ดีของที่เนี่ยไม่ได้เลย อ่ะป้าไส้กรอกก็ยืนฟังด้วย แล้ว Onion the King ก็พูดว่า เจ้าลองไปแก้ วิธีนี้ดูคือเจ้าต้องเดินทางไปที่ drive to แห่งหนึ่งที่มีแสงสีม่วงในตอนเที่ยงคืนสิบห้านาที ในวันที่เขาวาเว
อืม
เปียกจะพกคำตอบของตัวเองอ่า ให้ไปยืนกิน ลาเต้แฟรปเป้วิปครีม ที่ drive thru นั้นในเที่ยงคืนสิบห้านาที ลาเต้แฟรปเป้วิปครีม แล้วเปียกอาจจะหายจากคำสาปนี้ได้ค่ะ
เปียก็ <coughs> ทำงานขับรถไปส่งจนวันหนึ่งวันที่เขาเศร้าเหงาใจเขาก็ไปเจอไอ้ตู้ไอ้ตู้ส่งของเนี่ยเขาก็เดินไป เขาเตะ เตะตู้มั้ง <laughs> อะไรสักอย่างเขาก็จำไม่ค่อยได้เขาก็เตะไปก่อนเตะเตะเลย มันตอนแรกมันก็ไม่ค่อยติดอะ <laughs> แล้วแล้วอยู่ดีๆมันก็แบบสว่างขึ้นปิ้ง เออไอ้ตู้เนี่ยก็ส่องแสงเหมือนแบบ หลุดเข้าไปในมิติอ่าหนึ่งคำแล้วนะ <laughs> หลุด หลุดเข้าไปในมิติ ที่มันน่ากลัวมากเขารู้สึกกลัวมาก <coughs> เขากลัวว่า อาจจะไม่มีปาฏิหาริย์ที่ทำให้เขารอดชีวิตจากการผ่านมิตินี้ได้ อะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเขาหลุดเข้าไปในมิติเขาก็พบว่าเขาว่าเฮ้ยกูยังไม่ตายนี่หว่าไอ้เหี้ยปลอดภัยว่ะที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย เขามองซ้ายมองขวามี บ้านหลังนึงอยู่ไกลๆตอนนี้เขาอยู่ในป่าสนนะมืดๆอยู่ในป่าสนมืดๆตอนกลางคืนลมพัดเย็นๆ แล้วก็แบบเห็นแบบบ้านหลังนึงอยู่ไกลๆมีแสง วิบๆเรืองๆมีเสียงตึบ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 มาไกลๆเขาก็มองเขาก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วเขาเห็นตรงนั้นนั้นมันน่าจะมีคนนะเออ เดินไปไหนกูก็ไม่กูก็ไม่เป็นไรแล้วแหละโอเค เดินไป เดินไปเสียงมันก็ตึบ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 เสียงมันก็ เสียงมันก็ดังขึ้นมาเรื่อยๆตึกตึกตึกพอเขาเปิดประตูตึกปาดปาดตึกตึกคนเต็มเลยครับเต้นกันอยู่แบบเออแล้วก็แบบเขาก็มองเฮ้ยตกใจ แล้วก็ ก็มีกษัตริย์หัวหอมเนี่ยครับเปิดตัวออกมากลางเวทียินดีต้อนรับเปียกนะ วันนี้เราจะมาดูดกัญชากันให้มันแบบมันเลยไม่ต้องทำงงทำงานมาแล้ววันเนี้ยเราเนี่ย เป็นสมาคมคนขี้เกียจ แห่งโลกมิติพิศวงเปียกมา นั่งลงไปไม่ต้องกลัวเอาจัดมาหนึ่งบ้องให้เปียกดูด เปียกไม่เคยดูดกัญชาเลยครับวันนั้นเปียกดูดเข้าไปแล้วเปียกก็ อ่าตลกกินขนมกินขนมพระราชาก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีก็บอกโอ้ยเปียกไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวกูอะให้เงินมึงเองเดือนละเดือนละหมื่นสองหมื่น เป็นทองเป็นพันช่างอะไรก็ได้กูเป็นกษัตริย์กูรวยมึงไม่ต้องทำงานเลยมึงตามสบายเลยมึงอยากกินอะไรมึงก็กินแต่ว่าที่เนี่ยเดี๋ยวเวลาจะหมดประมาณแบบ หกโมงเช้านะพระอาทิตย์ขึ้นก็ต้องรีบกลับไปแล้วเอออะไรประมาณเนี้ย เปียกก็ สนุกสนานล่าเริงอยู่ในโลกนั้น ลืมวันลืมคืนสิบวันผ่านไปก็ไปตู้เนี้ยไปเตะเตะ <laughs> วาบเข้าไปเมาปุ้นเจอเพื่อนเจอสาวเจอโอ้ยสสนุกสบายขี้เกียจไม่ทำงงทำงานหลังๆเริ่มไม่ส่งของแล้วกษัตริย์ให้เงินเออแม่ <laughs> แม่ที่บ้านปลูกบ้านใหม่เอาพระเข้ามาทำบุญบ้านโอ้โหรวยแจกเงินขอทานกลายเป็นเศรษฐีไปซะงั้น <laughs> ทีเนี้ย เปียก็แล้วเปียก็มีวันหนึ่งก็เปียก็ เหมือนกับแบบก็รวยจัดอะเนอะชอบทำบุญแล้วอยู่ดีก็มีแบบพระองค์หนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า ไอ้เปียกดวงตาเนี่ยขอทำนายว่า มึงเนี่ย จะเป็นคนที่ ขี้เกียจ number one
โอ้ยโอ้ยใจจะขาดโอ้ยโอ้ย
เปียกนะมีชีวิตอย่างสุขสบาย ในเงินที่กษัตริย์เนี่ยมอบให้มาตลอด นะคะ จนกระทั่ง เขาแบบรู้สึกเบื่อมากเลยเพราะว่า เขารู้สึกว่าเขาไม่มีคุณค่า แบบวันๆไม่ทำอะไรเลยนะคะเพราะว่ามันว่างเกินไปไม่มีงานทำเหมือนคนอื่นเขาเพื่อนก็ไม่ได้เจอเพราะว่าทุกคนทำงานหมดเหลือแค่ตัวเองที่แบบใช้ชีวิตอย่างเดียวในบ้านที่หลังใหญ่มากเลยแต่ทั้งบ้านเนี่ยมีอยู่แค่ตัวคนเดียว วันนี้นะคะเขาก็เลยไปเตะตู้ใหม่อีกรอบหนึ่งเตะเตะเตะจนแบบว่าเข้าประตูมิติไปแต่วันนี้ เปียกก็ไม่ได้ดูดปุ้นเหมือนเดิมแล้วนะคะทำให้เขาเข้างานไปอ่ะด้วยแบบตาที่แบบชัดขึ้นแต่ก็อาจจะพร่ามัวด้วยแสงไฟบ้าง เขาไปเห็นอันเยียน the King กำลังเต้นอยู่ตึกตึกนะคะเขาก็รู้สึกว่าทำไมอันเยียน the King เนี่ย ดูป่วยจัดอะอ่าตาเยิ้มอย่างเงี้ยเออตาเยิ้มไม่พอดูแบบเป็นเหมือนหัวหอมไม่มีน้ำ เพราะว่าร่างกายมันเริ่มทรุดโทรมละเปียกอะเริ่มเห็นอะไรที่มันชัดขึ้นผลจากการแบบดูดปุนทุกวันอะอันเยียน the King อะแบบไม่เหมือนอันเยียนแหละดูเหมือนเป็นสัตว์ประหลาด นะคะเขาแบบตาเยิ้มนะคะมีน้ำไหลออกมาทุกครั้งที่เขาเหวี่ยงเอวอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ดูแบบเหี่ยวแห้งมีเปลือกอย่างเงี้ยนะเปียกก็เริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ยมันดีจริงไหมเขาก็มองไปที่มุมห้อง แล้วเขาก็เห็นว่าป้าไส้กรอกอะ อยู่ในนั้นด้วย นั่งอยู่ในงานด้วยแต่ป้าเนี่ย นั่งอยู่มุมห้องไม่เต้นตึกตึกเหมือนคนอื่นเขา เปียกก็เลยไปนั่งข้างๆป้าไส้กรอก เซ็งเซ็งแล้วก็ถามว่า ป้า นี่ผม กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ผมใช้เงิน จากที่อันเยน the King เนี่ย ให้ ผมรู้สึกว่าผมเหงามากเลยผมไม่มีเพื่อนเลยทั้งๆที่ในดินแดน Kitchen World แห่งเนี้ยทุกคนเขาทำงานกันหมดมีผมอะ ไม่ทำอะไรอยู่คนเดียว ป้าก็พูดซ้ำว่า ไอ้เปียก เอ็งรู้ไหม ว่ากษัตริย์เอาเงินมาจากไหนให้เอ็งเปขนาดนั้น ก็เป็นเงินที่พวกไรเดอร์ทุกคนน่ะ หามายังไงล่ะแล้วเขาก็หักเปอร์เซ็นต์ไป ทำให้เปียกเสียใจเป็นอย่างมากที่ต้องมีความสุขบนความขยันและความทุกข์ของทุกคน เปียกอะ ไม่อยากจะดูดปุ้นอีกต่อไปแล้ว เพราะว่ามันเป็นแบบสิ่งที่ได้มาโดยความขยันและความลำบากของคนอื่น เปียกไม่อยากให้ความขี้เกียจมาเป็นมารผจญของเขาอีกต่อไปแล้วเปียกก็ตัดสินใจ ที่จะกลับมาทำงานแบบเดิม เชื่อไหมว่า เปียกหันไปเห็นป้าไส้กรอกกำลังนั่งดูดลาเต้แฟเป้คาปูชิโน่อยู่ ทำให้เขานึกขึ้นได้ว่าเขาอยากแก้คำสาปความขี้เกียจเขาเอาเวลาไปทำอะไรเป็นสิบกว่าปีจริงๆแล้วตัวตนของเปียกเนี่ยเขาเป็นคนขยันอยากหาเลี้ยงครอบครัวเขาลืมเรื่องนี้ไปแล้วเป็นสิบปี เพียงแค่ว่าเงินที่ได้มาง่ายๆจากที่กษัตริย์จะเลี้ยงเธอเอง เปียกก็เลยตัดสินใจ ขอบคุณป้าไส้กรอกมากที่เตือนสติเขาไม่ให้ความขี้เกียจมาเป็นมารผจญ
ตั้งแต่เปียกตัดสินใจกลับมาตั้งใจขยันทำงานก็จะต้องต่อสู้ กับความอยากยาของเขาอยู่ทุกวัน <laughs> ที่เขาได้เสพเข้าไป <laughs> บางวันก็แบบตัวสั่นหนาวต้อง อาบน้ำเย็นๆให้สบายตัวแต่เขาก็สู้ครับสู้กับการที่เขาจะต้องเป็นคนขยัน เขาพยายามเริ่มต้น ที่จะทำให้ตัวเองร่าเริงด้วยการเต้น ก็แค่นั้นแหละครับ <laughs> ก็เขาก็พยายามทุกอย่างที่จะทำ entertain ตัวเองให้ยังมีความสุขเหมือนตอนที่เขาดูดเนื้ออยู่กับเพื่อนๆในนั้น บางทีเขาก็คิดถึงเพื่อนๆในนั้นแล้วเขาก็ร้องไห้แต่เขาก็ต้องสู้อะครับจะต้อง ยกอ่าขับมอไซค์ออกไปเตะตู้ <laughs> ส่งของ นู่นนี่นั่น บางวันเขาก็พยายามจะส่งให้มันได้อันที่สามเขาก็ยอมว่ามือขาดไปข้างเขาก็ยอม บางวันก็ ส่งได้อันที่สี่ มือข้างก็ขาด เขาก็เลยหันมาไถสเก็ตบอร์ดดูบ้าง <laughs> เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมือไปจับแฮนด์มอเตอร์ไซค์ครับแต่ก็ นะครับเปียกไม่ได้เป็นอมตะครับ ของวิเศษอะไรในชีวิตนี้มันก็ไม่มีแล้วครับ นอกจากไอ้ตู้วิเศษอันนั้น เปียกก็ส่งงานพยายามที่จะขยันจน ตัวเขาก็ตายไปจากโลกนี้
ตอนนี้เนี่ย เปียกอะได้ตายไปแล้วนะคะ ชุมชนไรเดอร์แห่งเนี้ย คือ เวลาตายแล้วไปไหนรู้ไหม อืม ทุกคนที่ตายแล้วเนี่ย จะกลายร่างไปเป็นมีด แล้วเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็นมีดของครัวไหนในโลกใบนี้ เปียกเนี่ย รู้สึกว่า อยากกลายไปเป็นมีดของครัวของแม่ตัวเอง เพราะว่าตอนทำงานตอนที่มีเวลาที่ทำงานได้อะไม่เคยได้หาเงินอะให้แม่หรือให้ครอบครัวเลย แต่เอาเวลาไปแบบเสพสุข กับ King the Onion
อืม
อืมเปียกเนี่ยก็เลยเป็นมีดอยู่ในห้องครัวแม่ตัวเอง นะคะ แล้วเขาเนี่ย ก็ตั้งใจ หั่นแครอท หั่นไส้กรอกหั่นทุกสิ่งทุกอย่างเลย เวลาแบบแม่เนี่ยมาทำกับข้าวนะแม่ก็ร้องไห้เสียใจคิดถึงเปียกมากนะทำงานจนตายเปียกหายไปไหนแบบอะไรอย่างนี้นะคะกลับมาอีกทีก็ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย เวลาแม่แบบตาเบลอๆหรือจะฉลับอะไรเงี้ย เปียกก็จะต้องแบบยื้อตัวเองไว้ไม่ให้มีดบาดมือแม่ นะคะ แล้วนี่ก็เป็นแบบสิ่งเดียวที่เขาอะ ดูแล คนในครอบครัวได้เพราะตอนนี้เขากลายเป็นมีดไปแล้ว เปียกเนี่ยรู้สึกเซ็งใน ตัวเองมากเลยก็เลยขอพรจากเทพว่าขอกลับไปแก้แค้นที่ Kitchen World ได้ไหมเปียกเนี่ย ก็เลยกลับไปเจอ Onion the King แล้วก็ไล่หั่นกษัตริย์หัวหอมอ่ะจนขาดเป็นวินวินเพราะว่ามึงทำลายชีวิตกู
หลังจากที่ มีดในมือของแม่ซึ่งก็คือเปียกเนี่ยครับ ได้ ห้ำหั่นฆ่ากษัตริย์ หัวหอมไปแล้ว โลกทั้งใบก็ไม่มีความขี้เกียจเลยครับทุกคนก็ ทำงาน กันแบบขยันขันแข็งทำกันไม่รู้ทำไปทำไม เหนื่อยกันตายกันไปทีละคนสองคนทำจนแบบ คือเป็นเครื่องจักรไปแล้วครับโลกนะตอนนั้นนะฮะ ก็แบบถือว่าเป็นยุคมืดหลังจากกษัตริย์องค์นี้ตายไป ทั้งแบบเผ่าพันธุ์ใต้ทะเลก็ก็ก็เป็นไปด้วยมันส่งผลมาก พวกปลาพวกปลาหมึกอะไรก็ ก็ทำงานกันหนักเต็มไปหมด ทุกคนต่างเกลียด มีดเล่มนั้นมาก เหมือนมันเป็นคำสาปของโลกใบเนี่ย
เปียกอะกลับไปที่ชุมชนของเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาก็ไปคุยกับคุณป้าไส้กรอกว่าทำไมมันไม่มี balance เลยในโลกใบนี้ป้าไส้กรอกตัดสินใจจะช่วยเปียกในการ balance โลกใบนี้ด้วยการเอามีดมาหั่นคุณป้าไส้กรอกออกมาเป็นแฉกประสานพลังกันเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยมันกลับมาเป็น balance แล้วก็ลบคำสาปได้ตอนเนี้ย ทุกอย่างเนี่ยกลับมาเป็นปกติแล้วและเปียกเนี่ยเป็นนักหั่นที่เก่งมากเลยแม่เปียกเลยสามารถเปิดร้านอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกใบนี้ได้แม้ว่าโลก Kitchen World จะแตกสลายไปด้วยการเสียสละชีวิตของคุณป้าไส้กรอกแต่เปียกกับคุณแม่ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขด้วยร้านอาหารชื่อดังของตัวเองค่ะ
ก็หลังจากที่ <coughs> ที่โลกกลับมาสงบสุขอีกครั้ง แม่ของเปียกกับเปียกก็ได้แก้คำสาปด้วยการหั่นไส้กรอกก็ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกอะไรแต่ว่าวันเวลาผ่านไปก็พวกเขาก็เริ่มที่จะ เปลี่ยนภาษาที่เขาใช้ว่าเป็นภาษากายคุยกัน <laughs> ไม่มีแบบเหมือนเป็นการพัฒนาของมวลมนุษย์ตอนนั้นนะครับของโลกทั้งใบแต่ทีเนี้ยการใช้ภาษากายเนี่ย มันก็เหมือนไปทำให้ เซลล์สมองอะไรของพวกมนุษย์พวกนั้นนะครับมัน กลับมาเป็นเหมือนเดิม <laughs> กลับมาขยันกันอีกแล้วทีนี้ก็แบบโลกก็โกลาหลไอ้แม่กับเปียกก็แบบ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเป็นอย่างนี้อีกแล้วมัน เราก็บังคับไม่ได้นะคนทั้งโลกเขาก็เป็นเทรนคุยกันแบบ <laughs> อะไรแบบเนี้ยแต่วิทยาศาสตร์เขาก็ออกมาออกข่าวมาว่าแบบก็การคุยกันอย่างนี้นี่แหละที่แบบทำให้ ทำให้เราอ่ะกลับมาเป็นแบบเดิมกลับมาเป็นแบบชนเผ่าโง่ๆเหมือนเดิมเออทุกคนก็พยายามที่จะกลับมาฝึกอ่านฝึกพูดแต่ก็บังเอิญว่าทำลาย หลักฐานการเป็นอักษรกันไปหมดแล้วก็พูดกันไม่เป็น <laughs> พูดกันไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าความทรงจำมันยังอยู่ไงเปียกเนี่ย รู้ไงว่า อะไรอะอะไรที่มันจะแก้สิ่งนี้ได้ เปียกก็เลย ผสานกับแม่เป็นหนึ่งเดียวเหมือนเป็นคนคนเดียวกันเนี่ยแหละครับถือมีดเดินเข้าไปในป่าสน <laughs> เดินเข้าไป ไปเจอบ้านหลังเดิมเลยเดินเข้าไปอันนี้ไม่ได้วาร์ปด้วยนะว่าแบบเป็นบ้านหลังเดิมแต่มันไม่มีคนแล้วล่ะ เดินเข้าไป เดินไปหลังบ้าน ไปเจอต้นกัญชา ก็ตัดมา แล้วก็เอาไอ้เปียกเนี่ยยำเลย <laughs> ชุบชุบ จุดดูด โอ้ย สบายว่ะเอ้ยไม่ต้องทำงานแล้วพวกเรา เหนื่อยใช่ไหมเครียดใช่ไหมมาแม่ขายกัญชาเอาไปดูดกันทีละคนทีละคนดูดกัน เพลงบ๊อบมาเล่ถูกเปิดไปทั่ว ราชอาณาจักร ธงเขียวเหลืองแดงบกสะบัด เป็น <laughs> เป็นยุคแห่ง บุพภาชน <laughs> ก็ครับแล้วแม่กับเปียกก็ถูกบูชาถูก แต่งตั้งขึ้นมาให้เป็นกษัตริย์ แล้วก่อนที่เขาจะจากชีวิตไปแม่ของเปียกก็ชูมีด ขึ้นมาพูดกับพสกนิกรทุกคน ที่อยู่เบื้องล่างของเขา ว่า ขี้เกียจวันนี้ ก็สบายตอนนี้ละโว้ยทุกคนก็เอ๊ะแล้วก็ทุกอย่างก็หนังก็จบลงกับเพียงเท่านี้ครับ
โอเค